นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันนี้ก็ จะน้อมนำ บทธรรมแห่งพระศาสดา ในเรื่องของสัทธานุสารีและธัมมานุสารี ก่อนที่จะ ไปกล่าวถึงเรื่องของโสดาบันเพราะว่าสัทธานุสารีและธัมมานุสารีเนี่ย คือผู้ที่พระองค์พยากรณ์ไว้ว่าบุคคลนี้ นะ ก่อนตายต้อง เข้าสู่โสดาบันนั่นเอง ในสูตรที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ ด้วยอาการอย่างนี้บุคคลนี้เราเรียกว่า เป็นสัทธานุสารี ยังลงสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตตบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ประเด็นสำคัญที่จะยกขึ้นมาพิจารณาก็คือ อย่างลงสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องนั้นหมายความว่าอย่างไร ใน ยะของสัทธานุสารี นั่นก็คือให้ระลึกถึงสูตรหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของ การจับสัตว์ทั้ง6ชนิดเนี่ยมา ผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่ง นั่นก็หมายความว่านะ ตา นะจะพาไปหารูปที่น่าพอใจนะ รูปที่ไม่น่าพอใจก็จะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะพาไปฟังเสียงที่น่าพอใจ เสียงที่ไม่น่าพอใจก็จะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง นะ จมูก จะพาไปหากลิ่นที่น่าพอใจกลิ่นที่ไม่น่าพอใจก็ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ลิ้นจะพาไปหารสที่น่าพอใจ รสที่ไม่น่าพอใจก็จะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง กายก็จะพาเธอไปหาสัมผัสที่น่าพอใจ สัมผัสที่ไม่น่าพอใจก็จะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ใจก็จะพาเธอไปหาธรรมอารมณ์ที่น่าพอใจ ธรรมอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็จะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง อันนี้ก็คือใน ขณะ ที่เกิดการกระทบสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมอารมณ์ สามารถที่จะนะ ชักนำ สัทธานุสารี หรือในกรณีนี้ ไปได้หรือไม่ นั่นเอง ถ้าสามารถอยู่กับเสาเขื่อน เสาหลักได้ ด้วย ทิฏฐิหรือความเห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง การที่ถูกนะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมอารมณ์ดึงหรือชักนำไปได้ ถามว่านี่คือการเข้าสู่ระบบแห่งความถูกต้องหรือยัง ก็ต้องพิจารณาโดยแยบคาย แต่ถ้าเราสามารถอยู่กับเสาเขื่อน และเสาหลักได้ก็คืออยู่กับ กายคตาสติได้ อันนี้คือน่าจะอยู่ในระบบแห่งความถูกต้องหรือไม่ นะอันนี้คือการพิจารณา ถ้าจำเป็น จะต้องมีการกระทบสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อกระทบสัมผัสเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเวทนาก็จะเกิดขึ้น ความพอใจและความไม่พอใจที่กระทบขึ้นเนี่ยหนักพอที่จะทำให้ผู้นั้นเนี่ย ไปกระทำผิดศีลห้าอยู่ไหม ก็คือทำให้เกิดปาณาติบาตทำให้เกิดอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาท หรือการไป เสพของมึนเมาดื่มของมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหรือไม่ ในราคะที่เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรส นะสัมผัสและธรรมอารมณ์หรือปฏิฆะ ที่เกิดจากช่องทางทั้ง6นั่นเอง เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะก้าวเข้าสู่ สัพพุริสภูมิ ที่จะเป็นโสดาบันจะต้องเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมแล้วนัยยะนี้ก็จะเป็นนัยยะที่จะให้พิจารณาถึงสัทธานุสารี สัทธานุสารีเนี่ยก็คือผู้ที่แล่นไปตามศรัทธาแล้วนั่นเอง ส่วนธัมมานุสารีเนี่ยก็คือผู้ที่แล่นไปตามธรรมแล้วนั่นเอง นะ คือ พิจารณาโดยแยบคายทุกๆครั้งทุกๆขณะเนี่ยที่ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจถูกจ้องทำอารมณ์ทำหกอย่างเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง นะทุกขณะเป็นทุกข์นะมีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา นะในสภาวะแห่งความเป็นจริง นะเมื่อมีการกระทบสัมผัสมีผัสสะ มีเวทนาเกิดขึ้น มีความพอใจและความไม่พอใจก็คือราคะและปฏิฆะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็พิจารณาสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดานั่นเอง เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นนัยยะที่พระองค์ตรัสไว้นะในเรื่องของธัมมานุสารีเนี่ย พระองค์ตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่ง แห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี อย่างลงสู่สมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลเห็นไหม อันนี้ก็คือนัยยะของผู้ที่ แล่น ไปตามธรรมแล้วนั่นเองก่อนที่จะ ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล